กลับมาค้นหาและจองโต๊ะกันใหม่นะครับไม่รู้ว่าเชฟโต๊ะอร่อยคือโต๊ะไหนนะครับไม่รู้ว่าจะมีหนึ่งโต๊ะหรือสองโต๊ะด้วยซ้ำนะครับผมอ้าวหาให้เจอนะครับค้นหากันมาในรอบนี้คือรอบสุดท้ายแล้วนะครับไปในช่วงนี้ครับหนึ่งคนหนึ่งคำถาม เอาละทั้งสามโต๊ะนะฮะจะได้คุยกับเราแต่ก่อนที่เขาจะคุยจะมีงานอดิเรกเกี่ยวกับตัวตนของเขาลึกเข้าไปอีกอ่าเอาละสำหรับพี่หนุ่ยทำอะไรครับ
ฮะ
ถอดเสื้อผ้าครับ
อ่าเดี๋ยวก่อนนะฮะไม่ถอดได้ไหมฮะ รุ่นนี้อย่าถอดเลยครับพี่ไม่อยากเป็นภาพติดตา
งานอดิเรกเขาอาจจะเป็นพวก ถอดเสื้อผ้าโชว์ ตามสตรีทต่างๆ เชิญครับ
แล้วไงอ่ะ
พี่คะหนูหนูต้องดูไหมคะ
ยังไม่จบครับ
ยังไม่จบครับแต่หนูอยากให้พี่จบแล้วค่ะ
พี่ทำอะไรเนี่ย
เฮ้ย
กางเกงก็ต้องถอด
โอ้โห ถอดถอดฮะ
ถอดโชว์กางเกงถอดไม่ได้นะครับชีวิต นี่พี่หนุ่ย
เพราะติดรองเท้า
พี่สิ้นสภาพมากเลยอะฮะที่พี่ทำอยู่ตอนนี้ไม่มีศรัทธาในตัวพี่แล้วอะ
เรื่องจริงเหรอเนี่ย
พอไหมมาแล้วเป็นภาระเพื่อนนะพี่เนี่ย
งานอดิเรกเขา เดาะบอลเดาะบอล
ผมนักเตะถ้วยขอครับ
อ่าถ้วยขอหมายถึงมีถ้วยกอถ้วยขอ
ขอเล่นด้วยคน
อ่า
กี่ทีครับ
อีกทีเหรอพี่
พี่พี่พี่ถามใครถามพี่เอง
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่ห้าหกเจ็ดเอ้ยเอ้ย
<laughs>
คุณหนุ่ย ผมเสียศรัทธาคุณตั้งแต่แกะกุ้ง ก็ลองกองแกง มานี่มากับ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 
เหงื่อเขาออกเต็มมากเลยค่ะ
ครับผม
เหงื่อแบบเยอะมากเลย
อันนี้ไม่ได้เป็นเหงื่อจากการออกกำลัง
อะไรฮะ
โรคหัวใจ อ้าวโอเคมาดูอีกหนึ่งโต๊ะนะครับทางด้านนี้นี่
ผมขอเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมฮะคือคือทีมงานเนี่ย ติดต่อมา ถามว่าพี่ครับพี่มีความสามารถอะไรบ้างพี่เล่นดนตรีได้ไหมผมก็บอกว่าไม่ได้ พี่ร้องเพลงได้ไหมไม่ได้ แต่เขาให้ผมแสดงความสามารถนะครับมันไม่มีแต่หลานผมเป็นลีด เขาบอกอ้าวอ่าเดี๋ยวหนูสอนเต้นลีดให้
เดี๋ยว ขอโทษนะ กูต้องมาดูคนอย่างนี้เต้นลีดเหรอ
ต้องต้องไปข้างหน้าไหมฮะหรือว่า
เชิญหน้าด้านเลยครับ
ด้านหน้า
ลีดพร้อม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนหลานสอนเขาสอนให้บีบเสียงด้วยเหรอ
ลองบีบครับ
โอเค
ไม่หลานไม่เท่าไหร่ตอนนี้ มึงใช่ใช่ไหม
ลีดพร้อม สามสี่ หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง สองชุดแล้วทำไม่ได้
เอ้ย
ไก่ย่างถูกเผาอะไก่ย่างถูกเผา ถูกไว้เดียว ถูกไว้เดียว เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา รอจริงๆรอจริงๆรอจริง
เดี๋ยวเดี๋ยว ใช่ใช่ไหม เอาโอเคโอเคผมมาผมมาผมมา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  มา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  ดูโต๊ะที่สาม
เขาทำได้ดีเขาทำได้ดี
ดูของจริงดีกว่า
เขาทำได้ดี
อ้าวคุณใหม่ คุณมีงานอดิเรกอะไรที่ทำหรือมีของสะสมหรืออะไร
โอเคก็วันนี้มีใครพกเศษตังค์มาไหมครับ
ไม่มีผมเป็นคนรวยไม่พกเศษตังค์
แย่แล้ว งานอดิเรกผมก็เปิดบ่อนครับ
เอาดูยังไง
อ๋อ จะทำเล่นมายากลให้ดู ตอนผมเด็กๆผมไปฝึกเล่นกับเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์มา เดี๋ยวผมให้เลือกไพ่ไปใบหนึ่ง ในสำรับนี้แล้วไปดูกันเองนะอย่าให้ผมเห็นนะ
อ๋ออ่าโอเคอย่าให้เขาเห็นอย่าให้เขาเห็น อ่า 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 อ่า
เอาใส่มาใส่มาช้าๆโอเค ทีนี้เดี๋ยวง่ายเกินไปเอาไปสลับด้วยอะ
เฮ้ยใจถึงใจถึง
เอามีดมาสับให้
ไอ้สลับไม่ถึงขั้นสับ
ปั๊บ
โอเค
ปั๊บปั๊บปั๊บ
คืนครับ
ได้เหรอ
ได้
ได้ครับผมเพราะว่ามันเป็นความสามารถพิเศษ ใบนี้ไม่ใช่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 ใบนี้เปล่า
ไหน ไม่ใช่
มั่วแล้ว
โชว์สุดท้าย
ยังโชว์อีกเหรอ
พอแล้วพอแล้ว
มืออาชีพไม่มืออาชีพดีกว่า
โชว์สุดท้ายแบบมืออาชีพ
แต่เก่งนะ
ตัดติดหรือความสามารถในการใช้มือใช้นิ้ว ไม่รู้ เขาได้โชว์กันไปหมดแล้วว่างานอดิเรกอะไรของเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับโชว์กันไปแบบกระเลวกระลาดว่างั้น อาจจะยังไม่เคลียร์ ให้คนละหนึ่งคำถามถามท่านไหนก็ได้พี่นุ้ย เชิญครับ
ถามคนที่อยู่ตรงหน้านี้เลย
ถามพี่หนุ่ย
ถามแบบจริงจริงจังๆเลยนะฮะ พี่มาทำไมฮะ
ตอบครับ
ก็อยากจะนำอาหารที่อร่อยดีมีคุณภาพมาถ่ายทอดให้กับผู้ชมทั้งประเทศได้ลิ้มลองกันครับ
นี่ นี่
พี่หนุ่ยไอ้น้ำยาขนมจีนเนี่ย ส่วนหลักๆหัวใจสำคัญที่อร่อยมันเติมอะไรลงไป
สิ่งที่สำคัญก็คือเครื่องแกงที่เราทำขึ้นมาแล้วก็วัตถุดิบที่เราสั่งตรงมาจากจังหวัดพังงาอำเภอโรปามาทำที่นี่นะครับ
เครื่องเทศก็แล้วกัน
ใช่ครับ
สุดยอดเลย
ร้อย
ร้อยนะ
ร้อยแรง
เอาแล้ว
แรง
เอาแล้ว
ผมขอถามคุณใหม่ครับ
ครับ
คุณใหม่
ครับผม
สรุปแล้วจริงๆเนี่ยได้ไอเดียแมงดาเนี่ยมาจากไหนครับ
เป็นเรื่องของจินตนาการ คือผมก็เป็นเชฟมานานแล้วทำมาหลายอย่าง อยากทำอะไรให้มันแบบ
ช่างกล้าพูด
แปลกฉีกโลกออกไปเลยอ่ะแบบเออให้แบบเชฟที่เคยทำงานด้วยกันเนี่ยเขาบอกว่าโอ้ยงงเลยเอาอะไรมาทำวะเนี่ย
มีแค่นี้เลยที่เลือกอันนี้ใช่ไหม
แล้วก็วันหนึ่งเนี่ย
ถามไหมถามไหม
เอออยากรู้ต่ออยากรู้ต่อถามต่อ
วันหนึ่งเนี่ยประชากรโลกมันจะเพิ่มมากขึ้น แล้วแหล่งอาหารมันจะมีไม่พอ ดังนั้นมนุษย์โลกจะต้องบริโภคแมลงเนี่ยเป็นชนิดสุดท้าย เชฟก็เลยคิดว่าเราควร จะเริ่มทำมันตั้งแต่วันนี้ วันหนึ่งเขามองย้อนกลับมาร้อยปีหมื่นปีข้างหน้าเขาเห็นว่าเฮ้ยมันมีเชฟที่เริ่มเอาแมลงมาทำอาหารเสิร์ฟแล้วว่ะ
อ้าวนี่เขาคิดอย่างนี้นะอ้าวโอเคซาร่า
งั้นหนูถามคุณแดกแล้วกันไม่มีใครถาม ทำไม ราดหน้าถึงต้องใส่ในหม้อดินนะ
ในส่วนนี้ผมมองว่ามันเป็นกิมมิคอย่างหนึ่งครับอย่างเช่นเอาไข่มุกเนี้ยมันก็คือทำให้แปลกด้วยแล้วเป็นเมนูด้วยแล้วพอใส่หม้อดินเนี่ยมันก็จะเพิ่มความแปลกอีกแล้วก็การที่อุ่นอยู่ตลอดเวลาครับมันจะทำให้ไม่เสียรสชาติของไข่มุกแล้วก็ตัวราดหน้าด้วยครับ
ไม่งั้นคุณกินเย็นๆเอาละถึงเวลาที่ทุกคนต้องเลือกโต๊ะอร่อย เลือกให้ถูกโต๊ะ นั่งถูกโต๊ะอร่อยกินของอร่อยนั่งถูกโต๊ะอีกินของอีถ้าพร้อมแล้วสามสิบวินาทีจองโต๊ะครับ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลา
อ้าวพี่สมจิต
อ้าวอ้าวมีการเปลี่ยนและมีการกลับมาใหม่และกลับมานั่งที่ใหม่เลยเอาละถามคุณนุ้ยที่ยังคงยืนหยัดอยู่กับเฮียกุ้งกุ้งกิ่ง
ฮะ เพราะเชื่อเฮียเขา ไม่ว่าเฮียจะเป็นไงก็เชื่อเฮียเฮียจะถอดกางเกงไม่ได้ก็ ยังปักใจอยู่กับเฮียเพราะฉะนั้นเฮียจะหลอกนุ้ยไม่ได้นุ้ยดูรายละเอียดของของที่เขาเอามาฮะ ใครจะหั่นสับปะรดออกมา เตรียมเครื่องออกมาได้ขนาดนี้นึกออกไหมฮะถ้าไม่ใช่ตัวจริงมาวันนี้เพราะฉะนั้น นุ้ยเลยยังเชื่อเฮียฮะ
เชื่อว่าอาจจะใช่แต่เฮียอาจจะมาหลอกแหละเพราะว่าบุคลิกเขาก็ยังดูเป็นเชฟหรือว่าเจ้าของร้านอาหารอยู่นะครับ
อ่า
อ่าผมก็เลยรู้สึกว่า
คิดว่ามั่นใจ เชื่อเฮียอีกสองคนไม่สนใจ
ฮะ ไม่ใช่
ใครไม่ใช่ในใจคุณอันดับหนึ่ง
อีนั่นก่อนเลยอีเล่นไพ่นั่นน่ะ ไม่ใช่
เออ
แล้วที่เฮียว่ากุ้งกิ่งแล้วนี่อีนี่กุ้งกิ่งกว่า
คนที่เขามีความสามารถด้านศิลปะ
เออ
ด้านอาหาร
อืม
เขาจะมีส่วนที่ไม่เต็ม
ผมไม่เต็มเหรอเนี่ย
เฮ้ยใจเย็นเออชอบความผิดปกติคุณทำไมคุณไม่ชื่นชอบเฮียหนุ่ยกุ้งกุ้งกิ่ง
ตั้งแต่จุดที่เขาถอดกางเกงยีนไม่ได้ ก็เลยนึกในใจว่า ร้านอาหารเขาจะไปรอดเหรอวะ
ขนาดกางเกงยังไม่ไหวเลย
ยังไม่ไหวอ่ะก็เลยคิดว่าเฮียเฮียพักก่อนดีกว่า
มาถึง โต๊ะที่สองนี้นะครับ
ครั้งนี้หนูมั่นใจ
อืม
คือตอนนี้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
อืม
คุณแดกเขามีความแตกต่างจากสองคนนี้เขาไม่ได้ตั้งใจจะมาโชว์อะไรเลย
อืม อืม ครับ
แล้วเขาก็พูดว่าเฮ้ยเขาไม่ได้มีความสามารถอะไร เพราะวันวันหนึ่งเขาอยู่กับการ create การทำราดหน้า และราดหน้าของเขาพิสดารคือเอาไข่มุกไปใส่ด้วย
เออ
เพราะฉะนั้นแล้วเหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือราดหน้ายังมีไข่มุก
ไข่ไอ้ มีหนึ่งท่านย้ายโต๊ะย้ายจากหมายเลขสามมาเป็นโต๊ะหมายเลขสอง
ครับ
ทำไมถึงเปลี่ยนแปลงครับ
เดิมทีจะกระโดดไปหาพี่หนุ่ยกุ้งกิ่งด้วยซ้ำแต่ว่าบอกตรงตีนพี่เหม็นมาก
อืม
แล้วมาเดาะบอลอะไรเหมือนคนกายภาพนะ ไม่ได้เหมือนเดาะบอลโชว์ว่าถ้วยคงถ้วยขออะไรนะไม่ใช่นะมันต้องมี skill กว่านั้นแต่มาตกใจที่คุณแดกนี่แหละโอ้โหนี่หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองสามมันเหมือนกับร้านผมไง
อ่า
ชาชักผม
อ่าคนกินยังชักเลยที่ร้าน
อ่า ชักชาให้กินก็เลยเชื่อว่าแดกนี่แหละจะเป็นตัวอร่อย
อ่า อ่า พร้อมจะชิมกันหรือยังครับ
พร้อมครับ
พร้อมฮะ
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับคุณนุ้ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับวันนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเช่นนั้นขอเชิญเชฟเข้าครัวปรุงอาหารครับ
และตอนนี้ต้องจับตาดูกันให้ดีเลยเลยครับเพราะเหล่านักชิมกำลังจะได้กินอาหารจากฝีมือเชฟที่เขาได้เลือกไว้ใครจะโชคร้ายได้กินเมนูโต๊ะอีไปลุ้นกันเลยครับ
เอาละครับ ได้เวลาชิม เริ่มที่โต๊ะ
โต๊ะนี้
โต๊ะนี้ก่อนเลยนะเอาหมายเลขสองนะหมายเลขสองนะตามคำขอนะครับถ้าพร้อมแล้วขอเชิญโต๊ะที่สองครับ เอาแล้วมาแบบนี้ใช่ไหมหนอ
วิกลิ่นดี
เออ
กลิ่นแก๊สกลิ่นแก๊ส
โต๊ะนี้จะเป็นโต๊ะอร่อยหรือโต๊ะอีถ้าพร้อมแล้ว ดูครับ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
หน้าตาดีอยู่นะ
เฮ้ย
หน้าตาแปลกๆ หน้าตาแปลกๆอะ
ดูดิมีฟองฟอด
อันนี้เหมือนบูดนะฮะ
ๆไม่ใช่บูดคุณอย่าไปพูดอาหารร้อนขนาดนี้เออ
ขออนุญาตนะคะ
เอาละ
ขอควักขอควักดู
เออ
หน้าตาดี เฮ้ยมีไข่มีไข่
เออ
ไข่ใช่ไหม
โอ้มีไก่เนื้อไก่
มีเนื้อไก่
โอ้เนื้อไก่
ไก่เนื้อไก่
เชิญคุณสมจิต
อ่ะผมด้วยนะ
ด้วยกันด้วยกัน
เน้นไข่มุก
ไข่มุกไข่มุก
ขายเขา
พร้อม
ก็ตกใจที่คุณแดกนี่แหละโอ้โหนี่หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองสามก็เลยเชื่อว่าแดกนี่แหละจะเป็นตัวอร่อย
อ่า
เขาไม่ได้มีความสามารถอะไรเพราะวันวันหนึ่งเขาอยู่กับการ create การทำราดหน้าเพราะฉะนั้นแล้วเหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือราดหน้ายังมีไข่มุก
ไอ้ยา จิ้ม
ไม่ได้เลยเหรอ
แย่มากอ่ะ
แย่ยังไงอธิบายอธิบาย
มันเค็มและไหม้ในเวลาเดียวกันอ่ะแล้วมัน ติดคอมันติดโคนลิ้นแล้วตอนนี้มันไม่หายอยากพูดคำเดียว
ว่า
ไอ้แดก มึงแดก
มันไม่ได้จริงฮะ
เอากินได้แล้วแหละพอละมันก็กินอย่างนี้แหละ กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เขี่ยทิ้งเขาก็บอกอยู่ โอเค มันเหนียวมากเลยน้องมาดูให้พี่หน่อยดิดูไม่ไหวแล้วอ่ะมันแบบพี่ว่ามันจะไหม้แล้ว อืม โอเค
มาอร่อยชัวร์จานนี้ทำครั้งแรกในชีวิต
แสดงว่าโต๊ะนี้เป็นโต๊ะอี คุณแน็กคุณเป็นใครมาจากไหนครับเชิญครับ
ผมเป็นผู้คุมครับ
เฮ้ยคุมอะไรอ่ะ
ผู้คุมผู้ต้องขังเนี่ยครับที่อยู่ในเรือนจำครับ
อ้าวพวกมึงเอาเป็นผู้คุมอยู่
ตอนนี้อยู่ที่กรมราชทัณฑ์ครับ
อยู่ที่กรมราชทัณฑ์
ใช้อะไร
เป็นผู้คุม
ใช้อะไรคุมใช้อะไรคุม
ใช้ใจคุมเนี่ย
คือตอนนี้หนูขออะไรอย่างได้ไหมครับขอยาได้ไหมฮะ
ทำไมอ่ะ
ปวดท้อง
เออโต๊ะนี้ไม่ใช่นะครับคุณแดกนะครับเป็นผู้คุมในเรือนจำนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณด้วยนะครับ
แม่อุตส่าห์มั่นใจแต่ก็พลาดท่าได้กินโต๊ะอีจนได้